สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซีไฟเบอร์ส้มเขียวหวาน ไฟเบอร์ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ตราพอสเมดิก้านะครับ ไฟเบอร์เจ้าแรกในเซเว่นที่ให้วิตามินซี 100% เลิศมากอร่อยมาก แถมน้ำตาล 0% กินฟินๆกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ น้ำหนักสุทธิ 18 กรัม ซื้อมาราคา 39 บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ผงส้มเขียวหวาน ผงส้ม ผงส้มยูสุ ผงมะนาว ผงไซเลียมฮัส ผงบรอกโคลี ผงฝรั่ง ผงมะเขือเทศ ดูส่วนประกอบเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ ผลิตโดยบริษัทพอสเมดิก้าไลฟ์เทคจำกัด เขตคันนายาว กรุงเทพมหานครนะครับ ไฟเบอร์แบบนี้นะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงง่ายๆในน้ำเย็นนะครับ คราวนี้เราก็จะชงให้ดูเลยนะครับ ซีไฟเบอร์ส้มเขียวหวาน 1 ซอง 18 กรัมนะครับ น้ำเย็น 200 ml โอ้ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ประโยชน์และข้อดีของซีไฟเบอร์ส้มเขียวหวาน มีใยอาหารสูงถึง 15,000 มิลลิกรัม ให้วิตามินซี 100% ให้พลังงาน 60 กิโลแคลอรี่ ไม่มีน้ำตาล อร่อยพุงยุบ ข้อควรระวังนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะครับ ซีไฟเบอร์ส้มเขียวหวาน ส้มแซ่บเหมือนน้ำส้มคั้นสดๆนะครับ วิธีทานนะครับ ทานก่อนนอน ดื่มน้ำตาม 1-2 แก้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ซีไฟเบอร์ส้มเขียวหวาน ทานก่อนนอน ตื่นเช้ามาออกหมดไส้หมดพุงเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ